พระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสในอังกะบูตครับอายะห์ที่45ครับ พระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าอุตลุมาอูฮิยะอิลัยกะมินกิตาบิกจงอ่านจงบรรยายทำความเข้าใจถึงสิ่งที่ท่านนั้นได้รับวะฮีถึงสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ประทานกับท่านนบีก็คืออัลกุรอานมินกิตาบิกวะอะกิมิสศอลาห์จงดำรงไว้ซึ่งการละหมาดอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร พระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าแท้จริงการละหมาดนั้นจะยับยั้งเรื่องของฟะฮชะฟะฮชะตรงนี้คือเรื่องของเรื่องทางเพศเรื่องลามกต่างๆที่ผิดบทบัญญัติเรื่องที่เป็นทางเพศที่ผิดบทบัญญัติทั้งหมดเลยวัลมุงกัรและเรื่องของการทำผิดบทบัญญัติในเรื่องทั่วไปวะลาซิกรุลลอฮิอักบัรการรำลึกของพระองค์อัลลอฮ์มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ยิ่งวัลลอฮุยะละมุมาตัสนะอูนพระองค์อัลลอฮ์ทรงทราบทรงรู้ดีถึงสิ่งที่พวกท่านกำลังกระทำกันอยู่ท่านครับอัลลอฮ์ทรงตรัสว่าการละหมาดนั้นมันจะยับยั้งเรื่องราวของเรื่องลามกเรื่องราวของการทำผิดบทบัญญัติทั้งหมด มีซอฮาบะห์ถามกับอบูซัรว่าโอ้อบูซัรเอ๋ย โอ้อบูซัรเอ๋ยนี่ท่านนั้นจะไม่เก็บอะไรไว้แล้วใช่ไหมไม่มีมาต้าไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรแล้วใช่ไหมในบ้านนี้อบูซัรบอกว่าเพราะฉันหวังว่าบ้านจริงๆของฉันนั้นไม่ใช่หลังนี้ยังไงเล่า เพราะว่าฉันหวังว่าบ้านจริงๆที่ผาสุกของฉันไม่ใช่หลังนี้ยังไงเล่าในดุนยานี้แหละไม่ใช่ แต่ซอฮาบะห์ก็ถามว่าแต่มันก็คงต้องมีบ้างอบูซัรมีเครื่องอำนวยความสะดวกมีความอำนวยความสะดวกในบ้านอบูซัรบอกว่าฉันก็หวังว่าฉันจะอยู่ในบ้านหลังนี้อีกไม่นานหรอก มันแปลว่าอะไรครับคนที่เข้าใจศาสนาเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อดุนยาเพื่อเติมเต็มความต้องการดุนยาจนละเมิดอาคิเราะห์ของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นการเรียนศาสนานั่นแหละจึงมาเป็นบอกว่าอะไรที่จะละเมิดหรืออะไรที่อนุมัติอะไรที่ฮาลาลอะไรที่ฮารอม สำหรับเราแล้วจึงจำเป็นจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจเรื่องศาสนา นบีได้บอกว่าอัลลอฮุมมะ อัลลอฮุมมะละอุลกุลูบิฮิมวะบุยูติฮิมนารอนบีได้ขอต่อพระองค์อัลลอฮ์ว่าโอ้พระองค์อัลลอฮ์ได้โปรดทำให้หัวใจของพวกมันนั้นเต็มไปด้วยโปรดได้โปรดทำให้หัวใจของพวกมันและบ้านเรือนของพวกมันนั้นเต็มไปด้วยนารอเต็มไปด้วยไฟนรกของพระองค์อัลลอฮ์ด้วยเถิด กามาชะกอดูนาเหมือนกับที่พวกมันนั้นทำให้เรานั้นวุ่นวายทำให้เรานั้นต้องหมกมุ่นอยู่กับอะไรครับกามาชะกอดูนาเอากามาฮะซาบูนาอาริศอลาติลวุสตอทำให้เรานั้นจะต้อง หลงทำให้เรานั้นจะต้องวุ่นวายจนยุ่งอยู่กับเรื่องราวในสนามรบต่างอย่างนั้นจนทำให้เราไม่ได้ละหมาดวุสตอฮัตตากอรบติชัมจนทำให้ดวงอาทิตย์นั้นลับขอบฟ้าไป ผมกำลังจะบอกกับพวกท่านว่าท่านครับถ้าเราทำเรื่องดุนยาจนหลงลืมเรื่องอาคิเราะห์ไปเนี่ยท่านนบีได้ขอว่าขอให้หัวใจของมันและบ้านเรือนของมันเต็มไปด้วยไฟนรกของพระองค์อัลลอฮ์ด้วยกับสาเหตุที่การงานต่างๆนั้นมันทำให้วุ่นวายจนให้ละหมาดอัสรีของพระองค์อัลลอฮ์มันล่าหรือมันต้องขาดไปเนี่ย หรือว่าเราจะไปทำธุระที่ไหนที่ไหนก็ตามและทำให้การละหมาดของพระองค์อัลลอฮ์มันบกพร่องนะ